โอ้ไฮสเตเจอร์คือหลายวันก่อนผมกับมาร์คลองไปหาเกม Roblox ลองเล่นดู แล้วเราก็ได้ไปเจอเกมที่เราเคยเล่นมาเมื่อก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งเกมนั้นมันมีชื่อว่า Soul เราก็เลยอยากจะรู้ว่าเกมนี้มีการอัปเดตอะไรใหม่บ้าง เราก็เลยลองไปสัมผัสดู แต่สิ่งที่เราอยากได้มันดันกลับไม่ใช่แบบนั้น
ฟรีทั้งนั้นแหละ อุ้ย
ซึ่งผมกับมาร์คก็ลองไปเล่นเกมกับพวกเด็กๆพวกนั้นดู แล้วมันก็วุ่นวายแบบสุดๆเลย แล้วก็มีแต่เสียงเพลงห่าเหวอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ แต่เสียดายมันมีช่วงบางช่วงที่ผมดันลืมกดอัดไป เนี่ยสิ แล้วมันดันเป็นช็อตที่ตลกมากเลย What?
What? Oh, no, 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 no. Chill, chill. อ๋อ
อะไรวะ ดูฟัง
นี่กูเลือกถูกเซิร์ฟใช่ไหมเนี่ย
รำคาญคนเปิดเพลงพัทยาซิตี้
อะไรใครมาเชิญกูไปทำอะไร มันอยู่ในทีมเดียวกันได้ด้วยอะ
เออ เนี่ยกูก็อยู่ในทีมพวกมันอ่ะ
โคนิจิวะ
แต่เปล่าแต่เปล่าน้องลงมาลงมา
ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ อ่ะ
ไม่ทัน
ไปเรียนมาใหม่นะ
มันมีการซื้อแบบว่าเวลามันฆ่าใครแล้วมันเปลี่ยนเป็นหลุมศพด้วยเยอะ
ไม่เห็นอยู่
มันกูโดนฟันทีกลายเป็นหลุมศพเลย
มีคนเดินกลายเป็นน้ำแข็งที่กูเห็นนะ เฮ้ยเจอแล้วเจอดาบแล้วโอ้
ใช่เหรอ
เหมือนนินจาเลย
ตรงไหนวะ
อยู่ตรงชั้นใต้ดินจริงด้วย นี่นี่นี่
อ้าว
ได้ปะ
อืม
เป็นลูกชิ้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 นหัวหลุดเลย
โอ้ ไปหาพวก เบียวที่อยู่ตรงริมกำแพง
นี่แหละ ไปเล่น
ฮยา
เข้าไปนั้น
นั่นน่ะคืออะไรไม่เข้าใจ
อืม
น่ะคืออะไรหมายความว่าไงนั่นน่ะคืออะไร อู้ยโคตรดัวเลย
เออนัวเนียนัวเนีย
โอ้โห เสียงแม่งมากเลยใครเป็นคนคิดว่าวะ เหี้ยเสียงแม่งวะ
บ่ายอ่ะ เข้าใจมึงไอ้เหี้ยเหี้ยมึงจะเอาอะไรมากวะ
มีคนถือซ่อมมาด้วยวะ
พอได้ อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตีอยู่เว้ย เหี้ยแม่งเล่นดูดโตเลยมึง
ใครมันเล่นเสียงวะเล่นชิบหายเลย
เปิดใช่ไหมเปิดใช่ไหม
ตายแล้วเหรอ เม็ดเดียวเองนะ
ต่อไปเลยเฮ้ยเดี๋ยว
แล้วกูตาย
ฝันดีนะ ไม่ต้องทำเสียงกันด้วยวะ ดึกแล้วนะ ฝันดีนะ อะไรวะเนี่ย
แต่งตัวอะไรนี่
จีสติงไงไม่เคยเห็นนะ
เกลียดที่หายลูกพี่
ใช่เลย
โอ้ตายเลย มันมีคนมาเปิดซาวแพดตอนโดนปีมาฆ่ากู
ลูกพี่
อะไรวะ
เฮียเลยวะเนี่ย
ลูกทุ่งใหม่เหรอ
ยังไม่หยุดอีกคุณ ผมแจ้งตำรวจ
พอเลยพอแล้วพอแล้ว
อย่าง
หนักแล้วไอ้เจ็บหนัก
ไอ้ผู้เชี่ยผู้เชี่ยผู้เชี่ย เฮ้ยมึง
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
มีคนนั่งวีลแชร์มาด้วย
เนี่ย
บอกแล้ว
แล้วมีผัวมึงเล่นไงวะมาร์ค
เชื่อดิเดี๋ยวคนที่เขาจะเหลี่ยมเราแน่นะ เราขาดกัน
ไม่เหลี่ยมหรอกไม่เหลี่ยม ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
หา
ลา
เฮ้ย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 
ไอ้มันบอกว่าไอ้มึงไม่เหลี่ยมนะแต่ว่าพระเหลี่ยม
ทั้งแบบเป็นออกแบบไปเลย
เขาเหลี่ยมเนี่ยเขาฆ่าเลยต้องฆ่าเฮ้ย
เอา
หลอก
เจอไม่ได้
กูรู้สึกเหมือนกูอยู่วัยรุ่นบ็อกซิ่งเลยดูเพลง
ดีทั้งนั้นแหละ อุ้ย
มึงได้ยินอะไรไหม
ฮะ
ได้ยินอะไรไหม
ได้ยินอะไร
ไม่ได้ยินเลย
อืมไม่อะ
จริงดิ
ได้ยินสิ่งนี้ อืม ของมึงปะ ไอ้เหี้ย
เออเกมมันอ่อนไปนะ มีคนมานอนบนหัวกูเว้ย มาข้างบนนี้ดิ มาต่อประตูให้ อยู่ข้างล่างมึงไง เอ้ามึงฟันเขาทำไม